คุณหมอมาแล้ว มาแล้วมาถึงบ้าน ถ้ามีอาการเจ็บไข้ปวดหัว ก็ไม่ต้องกลัว จะเสียเวลา รอคิวคอยยา หรือค่าใช้จ่าย ขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์ สุขภาพอนามัย ทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุข อโรคยาปรมาลาภา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการคลินิกชาวบ้านนะคะด้วยความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะร่วมกับกรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการนะคะวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคของจอประสาทตาแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบกับวิทยากรที่จะให้เกียรติมาคุยในวันนี้เนี่ยนะคะดิฉันว่าเราลองไปฟังนานาทัศนะหลากหลายความคิดเห็นค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับยาเสพติดว่าจะมีผลต่อสุขภาพของพวกเราอย่างไรกันบ้างและเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราควรจะพบว่านอกจากคนที่กลางๆยังไม่ได้มีสุขภาพดีเกินไปหรือเลวเกินไปแล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะพบว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเผลอเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตนะครับ ที่อาจจะต้องเสพ นะครับสารบางอย่างอย่างเช่นคนที่ติดเหล้าคนที่ติดบุหรี่นะครับหรือติดยาเสพติดอื่นๆเนี่ยนะครับคนเหล่านี้เนี่ยในทางการแพทย์ทางสุขภาพเนี่ยเราก็บอกว่า เขามีภาวะการพึ่งพาต่อสารบางอย่างนะครับยกตัวอย่างง่ายๆในสังคมเรามีเยอะมากเลยก็คือคนที่ติดเหล้านะครับดื่มเหล้าจนกระทั่งต้องดื่มเป็นปริมาณที่มากแล้วก็เมาทั้งวันนะฮะทุกวันด้วยไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบอย่างที่ชัดเจนว่าทำยังไงเราถึงจะฟื้นฟูเขานะครับผมมองในแง่ของการฟื้นฟูสร้างเสริมสุขภาพเขาให้กลับคืนมา สุขภาพตรงในขณะนี้นี่เป็นเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพให้ มีความเป็นอิสระทางจิตใจละนะครับเขาจะต้องมีความเข้มแข็งพอที่จะดำเนินชีวิตนะครับอย่างปกติโดยไม่ต้องพึ่งพาสุรานะครับหรือว่าสารเสพติดอื่นใดเลยตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญกลไกการทำงานแบบนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าทั้งในประเทศไทยและในประเทศอื่นๆนี่มีตัวอย่างชัดเจนนะครับเราอาจจะใช้กระบวนการกลุ่มกระบวนการแก้ไขปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับกระบวนการทาง ชุมชนแล้วก็ครอบครัวนะครับที่จะต้องดึงที่จะต้องสร้างให้เขามีความรู้สึกนะครับที่ดีต่อคนเหล่านี้นะครับแล้วในขณะเดียวกันก็ให้คนเหล่านี้เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเขาจะอยู่ในสังคมต่อไปได้เนี่ยนะครับเขาไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับสุราสิ่งเสพติดแบบนี้นะครับจะต้องหากิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเชิงสันทนาการนะครับมาให้คนเหล่านี้เนี่ยใช้เพื่อที่จะพอพักผ่อนหย่อนใจตนเองโดยไม่ต้องไปพึ่งพาอยู่กับไอ้ สุราต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นกลไกหรือกระบวนการในบางประเทศเนี่ยนะครับจะจัดเราเราเรียกว่าเป็นโครงสร้างลักษณะชุมชนบำบัดนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของหมอหรือพยาบาลอย่างเดียวนะครับแต่ว่าใช้กลุ่มเพื่อนของเขาเองกลุ่มสังคมในชุมชนนั้นเนี่ยที่จะเป็นตัวดึงโน้มน้าวนะครับแล้วก็สร้างความสำคัญให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเองที่สามารถจะอยู่ได้เป็นประโยชน์กับครอบครัวนะครับแล้วก็ให้เห็นกับเห็นปัญหาปัญหาเรื่องโทษของไอ้สุราเหล่านั้นนะครับจนกระทั่งเขามีความเข้มแข็งพอที่จะหยุดนะครับเสพสุราอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นได้นะครับตรงนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างซึ่งผมคิดว่า ใน ชุมชนส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย คนของเราเนี่ยยังไม่ได้หันมามองประเด็นปัญหาของผู้ติดสุรา นะครับผู้ที่เสพสุราจนกระทั่งนะฮะกลายเป็นภาระปกติของเขาเป็นภาระปกติของครอบครัวซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าชุมชนเข้าใจเนี่ยแล้วเราหาทางที่จะสร้างสรรค์ให้ชุมชนสามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้เองได้มีสมรรถนะพอเพียงที่จะเข้ามารวมกลุ่มกันแก้ไขปัญหาได้ตรงนี้จะเป็นพลังสำคัญที่จะหยุดยั้งปัญหาเรื่องของการติดสุราเรื้อรังได้นะครับ
คุณผู้ชมคะตานี่เป็นอวัยวะที่เล็กมากนะคะแต่ต้องยอมรับกันเลยทีเดียวว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆด้วยเช่นเดียวกันหลายคนนะคะเวลาที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตาขึ้นมาแล้วก็มักจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายพรุ่งนี้ค่อยหาก็ได้หมอเป็นเองหายเองนะซื้อยามาหยอดเดี๋ยวเดียวก็หายแต่หารู้ไหมนะคะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นอันตรายอย่างยิ่งเหลือเกินค่ะกับตาของคุณเพราะว่าบางครั้งยาที่คุณซื้อมาหยอดอาจจะไม่ตรงกับโรคก็ได้หรือมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับ ดวงตามากมายก่ายกองซะเหลือเกินวันนี้นะคะดิฉันมีวิทยากรท่านหนึ่งที่ท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของโรคของจอประสาทตาที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะท่านคือนายแพทย์วิชัยประสาทฤทธาจากภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคของจอประสาทตาอยากให้อาจารย์เล่าสั้นๆนะคะว่าเรามองเห็นได้ยังไงรับสัญญาณยังไงส่งสัญญาณภาพกันยังไงคะเนี่ย
ครับโดยปกติเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดการมองเห็นภาพเนี่ยก็คือเรื่องของแสง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีแสง จากวัตถุเนี่ยเข้าตาก่อน
ค่ะ
ทีนี้พลังงานแสงอันนี้เข้าตาต้องมีส่วนที่รับภาพ เพื่อเปลี่ยนพลังงานแสงให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
ส่งต่อไปยังจอประสาทตาแล้วก็ส่งไปยังสมองอีกทีหนึ่งสมองก็จะเป็นตัวรับภาพ แปลว่ากระแสไฟฟ้านี้เห็นภาพเป็นอย่างไร
เป็นภาพนี้ อืม
เพื่อเชื่อมไปกับส่วนอื่นของสมองอื่นว่าความจำเคยเห็นหน้าคุณลิสานะนี่คือคุณลิสาจำได้
ค่ะ อืม
เห็นหน้าอย่างนี้สวยเห็นหน้าอย่างนี้แล้วดูดีหรือ ดูละครแล้วมีอารมณ์เศร้าเพราะฉะนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่เก็บเข้ามาอีกทีหนึ่ง
เป็นความเรียนรู้ที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้สั่งสมมา แต่ว่าเมื่อเห็นแล้วเห็นภาพเดิมปั๊บก็คือจะจำได้เพราะว่าสมอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเขาเป็นคนจำให้แต่ก็ทำงานเร็วมากนะคะ
เหมือนกับ
รับแสงปุ๊บเปลี่ยนสัญญาณเปลี่ยนปั๊บปั๊บปั๊บเห็น
ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบดีดนิ้วยังช้ากว่าเลย
ใช่ครับ
นะคะ
เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่มีความละเอียดอ่อนมาก เหมือนกับกล้องถ่ายรูป
ค่ะ
กล้องถ่ายรูปเนี่ยเพียงแต่เปลี่ยนเรื่องของแสงให้กลายเป็นภาพแต่คนที่จะเป็นคนแปลภาพก็คือสมอง
อืม
นะครับเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคจอประสาทตา แต่พอพูดว่าตาเราก็รู้แหละว่าคืออันนี้ แต่จอประสาทตา ตรงไหนไม่รู้
จอประสาทตานะครับก็คือส่วนที่อยู่ด้านหลังของในตาของเราโดยปกติตาของเราจะมีส่วนประกอบที่เป็นเรื่องของกระจกตาเรื่องของเลนส์ที่ทำหน้าที่ในการรวมแสง
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งทุกส่วนนี้ทำหน้าที่ในการที่จะโฟกัสแสงให้ไปตรงตรงจอประสาทตาซึ่งอยู่ด้านใน
ด้านไหน
ทั้งหมดนี้คือจอประสาทตา
ค่ะ
ทำหน้าที่เหมือนฟิล์ม
แสงจะเข้าไปอย่างนี้อะค่ะ
ครับจะหักเหผ่านกระจกตาเข้าไป
ค่ะ
พอเข้าไปปั๊บภาพก็จะไปชัดอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ตัวจอประสาทตาก็ทำหน้าที่ในการที่จะเปลี่ยน
จะอาจจะต้องเอียงตรงนี้ให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งค่ะ
พลังงานแสง นะครับ
ตรงไหนนะคะ
ตรงจอประสาทตาทั้งหมดนี้ก็จะเปลี่ยนพลังงานแสงให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อวิ่งไปยังเส้นประสาท
ค่ะ ค่ะ
ขั้วประสาทตาเส้นประสาทตรงนี้ก็จะวิ่งไปยังสมอง เพื่อทำหน้าที่ในการแปล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนที่สำคัญสุดส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจอประสาทตาถ้าส่วนนี้รับภาพไม่ดีหมายความว่าฟิล์มไม่ดีฟิล์ม เอ็กซ์ ฟิล์มหมดอายุ
หมดอายุ
ทำยังไงดีก็คือเสีย
เสีย
ภาพมันนั้นไม่ไม่คมชัด
มัว ไม่คมเบลอ
เหมือนกับ กับเราถ่ายฉายภาพยนตร์บนจอแล้วจอมัน
เหมือนมีฝนตก
ไม่เรียบ ครับมันไม่เรียบ
ค่ะ
มันล้มขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพไม่ชัดเจน
อืม
อันนี้ก็มีความสำคัญว่าจอประสาทตาตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็
หน้าที่เขาเลย
หน้าที่ของเขาเลยครับซึ่ง ถ้าส่วนนี้มองไม่ชัดขึ้นมาแม้ว่าเลนส์แก้วตาจะดีหรือกระจกตาจะดีส่วนไหนจะดีคนไข้ก็จะมองเห็นไม่ชัด
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นความสำคัญของจอประสาทตาที่หลายคนไม่มีทางได้เห็นแล้วค่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
นะคะส่วนใหญ่เราก็จะแค่แม้อยากใส่เลนส์ตาให้มันเป็นสีฟ้าสีน้ำตาลสวยเหลือเกิน
อันนั้นเป็นรูปลักษณ์ภายนอก
ภายนอกเท่านั้นเองแต่ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งมากๆอยู่ภายในที่เราอาจจะไม่เคยรับรู้
ครับ
นั่นก็คือหน้าที่ของเขา
ครับ
กรณีของคนที่จะมีอาการที่เป็นโรคของจอประสาทตา จะมีอาการอะไรบ้างเป็นโรคยังไงคะ
อันดับแรกเลยนะครับคือเรื่องของการมองเห็น
ค่ะ
โมลง
มัว
ทันที
มัวทุกเวลาไม่ใช่แค่กลางคืนไม่ใช่ตาฟางอันเดียวกับตาฟางไหมคะ
ทุกเวลา ทุกเวลา ไม่ใช่ครับตลอดเวลาหมายความว่า ถ้าเกิดมีโรคเกิดขึ้นในส่วนใดส่วนหนึ่งของจอประสาทตาหมายความว่าเหมือนกับจอภาพยนตร์หรือฟิล์ม
ค่ะ
จอเป็นรูเนอะไหมครับส่วนนั้นก็จะมองไม่เห็นภาพก็จะหายไป
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าส่วนไหนของจอประสาทที่หายไปถ้าอยู่ตรงกลางนะครับในการศูนย์ศูนย์ศูนย์กลางพอดีคนไข้ก็จะมองเห็นทุกส่วนหมดยกเว้นตรงกลาง
อืม
ซึ่งมักจะพบในคนที่มีอายุมากนะครับพวกนี้จะพบว่า จอประสาทตาส่วนกลางเนี่ยจะเสียไปเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมองเห็นด้านข้างๆได้ เหมือนกับว่าเราจะมองรายละเอียดได้แต่พอไปมองจริงๆมองตรงกลางเพื่อจะดู
ให้ชัด
จุดเพ่งตรงนั้นก็จะไม่ชัด
จะขอโฟกัส
ก็จะไม่ได้
โฟกัสไม่ได้
ครับในขณะเดียวกันถ้าคนไข้เป็นโรคบางอย่างที่เป็นเรื่องของ จอประสาทตาทั้งหมดเลยที่เสียไปคนไข้ในกลุ่มนี้ก็จะบอดสนิท
อุ้ยอ๋อการที่ตาจะบอดหรือไม่บอดมันเป็นปัญหาของจอประสาทตา
จอประสาทตาและเส้นประสาทตาที่จะนำไปยังสมอง
ค่ะ
ถ้าเผื่อคนไข้คนหนึ่งที่ยังพอมองเห็นแสงได้เรายังพอรักษาได้
มีความหวังว่าเขาจะหายได้
ใช่แต่ถ้ามองไม่เห็นแสงแล้วคือ รักษาไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนได้ไหมคะ
ทางจักษุแพทย์ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนตาก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับ
กรณีคนที่จะเปลี่ยนตาที่เขาว่าเปลี่ยนตาเปลี่ยนตากันเนี่ยค่ะ
สิ่งหนึ่งสิ่งอันแรกที่เราจะต้องตรวจคนไข้คือคนไข้ยังพอเห็นแสงได้หมายความว่า ตัวจอประสาทตายังทำงานอยู่
อือฮึ
ถ้าเผื่อไม่เห็นแสงเลยก็คือ จอประสาทตาเสียหมดเซลล์เสียหมดก็คือจบ
จบ
ครับ
ก็คือจะมองไม่เห็นตรงจุดนั้นนะคะแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะมันเกิดจากอะไรคะ
ก็จะบอด ก็จะมีสาเหตุได้มากเลยนะครับเรื่องของจอประสาทตาเพราะว่า ในส่วนนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่องเหมือนกันเป็นต้นว่าเรื่องของการที่คนไข้มีสายตาสั้นมากๆสายตาสั้นมากๆนี่จอประสาทตามันจะบาง
ค่ะ อือฮึ
มีโอกาสเสื่อมสูงเพราะถ้าโอกาสเสื่อมสูงโอกาสจะมีการฉีกขาดมีการหลุดลอกเกิดขึ้นได้ที่หนึ่ง นอกจากนั้นเรื่องของการติดเชื้อ ในโรคบางอย่างเนี่ยนะครับที่เกิดกับร่างกายของเรา ผมยกตัวอย่างง่ายๆที่เราพบได้บ่อยๆในปัจจุบันนี้มากขึ้นนะคือเรื่องของโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ค่ะ
นะครับจะพบว่า คนไข้ในกลุ่มนี้จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อของจอประสาทตาเนี่ยสูงกว่าคนปกติมากๆแล้วคนไข้ในกลุ่มที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ย การมองเห็นก็จะเสียไปด้วย
ค่ะ
โรคต่อมาที่เป็นได้ที่เราพบและได้ยินบ่อยๆคือเรื่องของความดันโลหิตสูงกับเบาหวาน
ค่ะ
บางคนคงได้ยินบ่อยๆว่าเอ๊ะเบาหวานนี่ต้องรักษานะถ้าไม่รักษาแล้วตาบอด
เดี๋ยวตาบอดอืม
แล้วบางคนเป็นเบาหวานนะต้องยิงเลเซอร์ บางคนก็มีความเชื่อผิดๆที่ว่า เป็นเบาหวานอย่าไปยิงเลเซอร์นะถ้ายิงเลเซอร์แล้วตาจะบอด
เดี๋ยวเลือดไม่หยุด
ครับผมเราคงจะมีพูดในรายละเอียดต่อไป
ค่ะ
นะครับเราพูดเรื่องต่อมาคือเรื่องของ คนเรามีอายุมากขึ้นก็มีการเสื่อมมากขึ้นพอมีการเสื่อมมากขึ้นจะเป็นอย่างไรก็คือมีการเสื่อมของจอประสาทตา
ค่ะ
ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งของโรคซึ่ง มีการเสื่อมของจอประสาทตาในคนสูงอายุ ซึ่งปกติในคนสูงอายุนี่ก็ลำบากอยู่แล้วไปไหนมาไหนก็ลำบากปรากฏว่าก็ยังมีเคราะห์กรรมมาอีกทำให้ตามองไม่เห็นอีก
มองไม่ค่อยเห็นจะเดินเข้าเดินออกเตะนู้นเตะนี้
ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนอกจากนั้นมีอะไรได้อีกก็คือเรื่องของโรคที่เกิดจากการรับประทานยาบางอย่าง
ค่ะ เช่น
เช่นยาที่รักษาทางโรคโรคจิต
ค่ะ
จิตประสาทนะครับยาพวกนี้จะสามารถสะสมอยู่ในจอประสาทตาได้ พอสะสมแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของ ตาบอด
อืม
หรือบางคนอาจจะมีตาบอดสีหรือบางคนมีตาบอดตอนกลางคืนได้เหมือนกัน
ค่ะแต่ถ้าเกิดกรณีของคนที่ทานยาที่เกี่ยวกับเรื่องของอาการทางจิตที่แพทย์สั่ง แพทย์ก็จะระวังไหมคะแพทย์ทางนู้นจะระวังตาให้เราไหมคะ
ใช่ครับในในในกลุ่มนี้นี่ ถ้าเรา
เพราะบางทีรักษาโรคหนึ่งแต่มันไปกระทบอีกโรคหนึ่ง่
ใช
หมอจะมีการคุยกันไหมคะ
มีครับเพราะว่าในคนที่ต้องต้องทานยาเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย สักพักหนึ่งคุณหมอทางด้านนั้นก็จะส่งมาให้จักษุแพทย์เพื่อตรวจดูว่ามีผลกระทบต่อตาไหมจากการรับประทานยานานๆเป็นต้นว่าที่เรียนให้ทราบคือเรื่องของคนไข้โรคจิตบางประเภท
อืม
ประเภทที่สองที่พบบ่อยๆคือคนไข้ที่เป็นโรคเข่าหรือโรคข้อ
เกา
หรือโรครูมาตอยด์
อ่า
ที่เราพบบ่อยคือโรครูมาตอยด์
ค่ะ
รูมาตอยด์นี้จะต้องทานยาที่ตลอดชีวิต แล้วต้องทานยาไปนานๆยาพวกนี้จะสามารถสะสมที่จอประสาทตาทำให้คนไข้
แล้วยาก็แรง
มีการเปลี่ยนแปลงของสายตาได้
เห็นได้แย่ลง
แย่ลงครับและพวกนี้บางทีเป็นแล้วมันไม่ค่อยคืนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการป้องกันก่อนที่มันจะมีปัญหา
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเรื่องของการป้องกันก่อนที่จะมีปัญหาจะป้องกันยังไงอยากรู้ใช่ไหมคะต้องหลังจากที่คุณได้ติดตามสารคดีในชุดหักเหก่อนจุดหักเหนะคะและเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันถึงเรื่องของการป้องกันว่า ป้องกันโรคจอประสาทตาได้อย่างไรค่ะ
จุดไฟเผาบ้านพักเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากอาการมึนเมาด้วยแล้วก็อาการเครียดด้วยใช้ยาเสพติดมามากครับนะครั้งสุดท้ายผมใช้ผงขาวแล้วก็ยานอนหลับด้วยเป็นจำนวนมากทำให้ทำอะไรไปโดยที่ขาดการยั้งคิดอะ
ด้วยฤทธิ์ของยาเสพติด ประภัสจึงกล้าทำในสิ่งที่เป็นอันตราย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงส่งตัวเขามาเลิกยาเสพติดที่บ้านพูนศรีอุปถัมภ์
ถูกบังคับให้มาไม่ได้ตั้งใจจะเลิกเลยเพราะผมคิดว่าผมไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องการจะเลิกแล้วอยากจะเสพให้ตายซะด้วยแต่ว่าพอหลังจากที่มาอยู่ที่นี่ก็ยังชั่วขึ้น มันก็เริ่มรู้สึกจะเปลี่ยนใจครับนะเปลี่ยนใจก็เพราะว่าได้เห็นอะไรดีๆที่นี่ถ้าไม่เลิกใช้ตั้งแต่วันนั้นมาจนบัดนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะ อาจจะอยู่ในคุกหรือว่าหรือว่าหรือว่าอาจจะติดโรคร้ายหรือว่าอาจจะตายไปแล้วก็ได้
เพราะประภัสได้สัมผัสกับรูปแบบการรักษาของบ้านพูนศรีอุปถัมภ์ที่ให้โอกาสกลับตัวใหม่แก่ผู้ผิดพลาด ประภัสจึงสำนึกได้ถึงชีวิตที่มีค่ามากกว่าในอดีต และเขายังเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่นให้มีกำลังใจเลิกจากยาเสพติด
เหมือนกับเรามาเริ่มเดินใหม่ ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเขาบ้างมันก็คงจะดีอ่ะแล้วแล้วมันก็ดีจริงๆครับรู้สึกสบายใจก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้อยากจะทำตรงนี้ไป
จากวันที่สดใส กลับกลายเป็นมืดมน ต้องทนอีกนานสักเท่าไหร่ ร่วมเปลี่ยนแปลงสังคม รวมพลังเพื่อหยุดยั้งสิ่งมอมเมาสังคม รวมฟันฝ่าเพื่อไทยทุกคน
พลังมวลชน พลังแผ่นดิน ขจัดสิ้นยาเสพติด
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายกันไว้ว่าโรคนี้ป้องกันได้
ครับ
นะคะ คุณหมอบอกเลยดีกว่าค่ะป่านนี้คุณผู้ชมเนี่ยแล้วจะป้องกันยังไงกลัวเหมือนกันถ้าจอประสาทตาเสื่อมไปแล้วเดี๋ยวมองไม่เห็น
เราก็ต้องดูที่ว่า คนกลุ่มนี้เนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูงหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมาพูดถึงว่าคนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยคือคนประเภทใดบ้าง
ค่ะ
ที่เราพบบ่อยที่สุดนะฮะอันดับหนึ่งที่เราจะแนะนำก็คือเรื่องของคนที่สายตาสั้น โดยเฉพาะสายตาสั้นเกินหกร้อยที่ชาวบ้านเรียกว่าหกร้อยคือหกไดออปเตอร์ขึ้นมานะครับยิ่งสั้นมาก
ค่ะ
ตาก็ยิ่งโต
ค่ะ
พอยิ่งโตแล้วมีการเสื่อมก็จะเพิ่มขึ้นมากแล้วก็ประสาทตาก็จะบางเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของการที่บางครั้งเนี่ยมีเรื่องของจุดลอยไปลอยมาเหมือนแมลง
มากขึ้น ค่ะ อืมเป็นจุดเล็กๆ เหมือนยุงเหมือนแมลงลอยไปลอยมาเวลามองใช่ไหมคะ
ครับ ลอยไปลอยมาครับ ครับผม
จะเห็นแบบนั้น
บางคนนี่ก็จะมีเรื่องของไฟแลบ ไฟแวบๆหมายถึงว่าเราอยู่ตอนกลางคืนหรือเราอยู่เฉยๆเนี่ยปรากฏว่ามีไฟแวบๆขึ้นมาโดยที่ไม่มีแสงเหมือนแสงแฟลช
อืม
อันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็แสดงว่ามีการเสื่อมเกิดขึ้น
แสดงว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าใครที่สายตาสั้น แล้วมีอาการแบบนี้ ด่วนเลย
ครับผมจะต้องไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจ
พบแพทย์ ด่วนเลย
แล้วอาการทั้งหมดนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเกิดคนสายตาสั้นอย่างเดียวคนปกติก็สามารถเกิดขึ้นได้
ค่ะ
อันนี้มันเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีการเสื่อมเกิดขึ้น แต่ว่าจะต้องรักษาหรือเปล่าเราจะต้องตรวจอย่างละเอียดขยายม่านตาดูเพื่อจะดูว่า ถ้าเป็นเสื่อมเฉพาะส่วนที่เป็นจุดดำๆหรือไฟแลบอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของน้ำวุ้นตา
ค่ะ
เราไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
แต่ถ้ามันเสื่อมแล้วรวมไปถึงเรื่องของจอประสาทตาอันนี้ต้องรักษาเพื่อป้องกัน
ต้องรักษาวิธีการรักษานะคะ
ในกลุ่มนี้ก็เผื่อถ้าเกิดเป็นระยะแรกๆนะครับเราดูมีรอยเสื่อมเกิดขึ้นแล้วก็เสี่ยงต่อการที่จะเกิดประสาทตาหลุดลอก
ค่ะ
เราก็จะใช้เลเซอร์เนี่ยยิง
ค่ะ
เลเซอร์นี้ก็ยิงไม่ยากนะครับก็คือค่อยๆให้นั่งแล้วก็หยอดยาชาแล้วเราก็ใช้ เลนส์เนี่ยวางที่ตาแล้วก็ยิงเป็นแสงแวบๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ตรวจอาการทุกหกเดือน
ค่ะ แต่ว่าเลนการยิงเลเซอร์อันนี้เนี่ยคนละเรื่องกับการทำเลสิกนะคะ
คนละเรื่องครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ ต้องทำเลสิกเนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ
ตรวจอย่างนี้ทุกครั้งเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าคนคนที่ทำเลสิกคือคนสายตาสั้นเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็ต้องตรวจอย่างละเอียด
ค่ะ
นะครับมากกว่าคนปกตินี่คือกรณีที่หนึ่งคือว่ามีลักษณะเป็นจุดเล็กๆลอยไปลอยมามีการเสื่อมเกิดขึ้น
ลอยไปมาเหมือนแมลงหรือมีแสงไฟแวบๆค่ะ
ครับบางคนเนี่ยมาตรวจแล้วปรากฏว่าประสาทตาดีเราก็บอกว่าแนะนำว่าไม่ต้องทำอะไรอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาไป นะครับ
อืม
คนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ
ที่เรียนให้ทราบเมื่อตอนต้นรายการนะครับคือเรื่องของความดันโลหิตสูง
ค่ะ
คนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดอุดตัน นะครับหรือว่าเส้นเลือดเนี่ยผิดปกติเนี่ยสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาด้วยความดันโลหิตสูงเนี่ยมีเส้นเลือดอุดตันนี้คนไข้จะมาด้วยอาการที่ ตามัวทันทีไม่เจ็บไม่ปวดและบางทีเห็นเป็นเลือดแดงๆลอยไปลอยมา
ค่ะ อืม
พวกนี้ก็ต้องรับการรักษายิงเลเซอร์หรือไม่ก็ผ่าตัด
ก็เรียกได้ว่าโรคทางกายบางอย่างก็มีความสัมพันธ์กับเรื่องของโรคจอประสาทตาด้วย
โดยตรง
ความดันสูงบ้างละเบาหวานบ้าง
ครับเบาหวานนี่ตรงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของเส้นเลือดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยน่ากลัวที่สุดเพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดตาบอดเนี่ยอันดับต้นๆ
ค่ะ ค่ะ
ของคนที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ สาเหตุก็คือเรื่องของการที่น้ำตาลสูงเกินไป เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการควบคุม
ค่ะ
ระดับน้ำตาลให้คงที่
ค่ะ
อันที่สองคือระยะเวลาบางคนเนี่ย คุมเบาหวานได้ดียี่สิบปีดีแต่ว่าเป็นมานานโอกาสที่จะมีปัญหาอย่างเงี้ยสูง เพราะฉะนั้นในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราก็มักจะแนะนำให้ตรวจตาเนี่ยทุกหกเดือน
ค่ะ
ถ้าเป็นน้อยๆเราก็ยิงเลเซอร์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะของแทรกซ้อนขึ้นมาได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ง่าย
ถ้าตรวจบ่อยหน่อยก็จะมีโอกาสป้องกันได้ดีกว่า
ครับผมหมายถึงว่าเรารักษา
ก็คือทุกหกเดือนคืออย่าอย่าไปปล่อย
เรารักษาระยะเริ่มต้นนี่ดีกว่าเพราะว่าพวกนี้จะทำให้เกิดตาบอดและตาบอดเป็นตาบอดซึ่งรักษาแล้ว
ค่ะ
ไม่ค่อยน่าชื่นใจนะผล คือดีขึ้นแต่ว่าไม่เห็นเท่าคนปกติ
อืม ค่ะ
แล้วบางครั้งเนี่ยทำแล้วยากมากบางครั้งก็สามารถจะมีภาวะแทรกซ้อนได้สูงเหมือนกัน
ค่ะแต่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดบอกว่าหลายคนอาจจะเกิดการเข้าใจผิดบอกเบ้าถ้าเป็นเบาหวานนะอย่าไปทำเลเซอร์ตานะไม่ทันทีไม่จริงๆแล้วไม่ใช่
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆในคนกลุ่มนี้คือหนักอยู่แล้วพอไปยิงเลเซอร์ปุ้มเขาก็คิดว่าสายเลเซอร์เนี่ยเป็นสาเหตุไม่ใช่จากเบาหวาน
ค่ะ
จริงๆเนี่ยต้องรักษาด้วยเลเซอร์แล้วถ้ารักษาด้วยเลเซอร์ไม่ได้ก็ต้องผ่าตัด
ดีที่สุดแล้ว ค่ะ
ผ่าตัดนี่ผ่าตัดใหญ่เลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่บังเอิญว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานแล้วเคยได้รับฟังความคิดแบบผิดๆความเชื่อแบบผิดๆอันนี้มาต้องเปลี่ยน
นะครับ ครับผม
เป็นเบาหวานใช้เลเซอร์รักษาได้
คุมเบาหวานให้ดีแล้ว
คุมเบาหวานให้ดีแล้วใช้เลเซอร์รักษาเรื่องของจอประสาทตาได้ต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่เลเซอร์รักษาเบาหวานนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทานยาล่ะคะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่ายาสำหรับลักษณะของการทางจิต
ครับ
มียาตัวอื่นอีกไหมคะโรคอื่น ที่ทานแล้วจะมีผลกับจอประสาทตา
ก็ ก็มีเรื่องของรูมาตอยด์นะครับเรื่องของโรคหัวใจ
มีรูมาตอยด์นะคะ ค่ะ
ยาโรคหัวใจบางชนิดนะครับแล้วก็ยาทางด้านยาโรคจิตที่ทำให้เกิดการสะสมเกิดขึ้นได้
ค่ะ
อาการในกลุ่มนี้นี่ระยะแรกๆนี่ก็จะเห็นเรื่องของสีที่เพี้ยนไปหรือว่าลักษณะของ จอประสาทตาที่ดูลักษณะผิดปกติไปพวกนี้ถ้าเผื่อเป็นมากๆเนี่ยไม่หายถึงหยุดยาก็ไม่หายเราถึงแนะนำว่าตรวจแต่ต้น
ค่ะ
แล้วก็หยุดก่อนที่มันจะมีอาการมากก็จะดีได้ผลดี
ค่ะ
นะครับ
ดวงตาเนี่ยนะคะเป็นบริเวณหนึ่งที่ดิฉันว่าหลายคนคง รักษาเขาไม่ค่อยเป็นนะคะ
ครับ
ดูแลเขาไม่ค่อยถูกอย่างผู้หญิงเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ห่วงรอบดวงตากลัวจะมีตีนกาแต่ลืมห่วงว่าแล้วในตาล่ะ
ครับ ครับ
จะดูแลยังไงช่วงท้ายนี้เนี่ยนะคะอยากให้อาจารย์สรุปวิธีการดูแลรักษาดวงตาของตัวเอง ในเบื้องต้น
ครับอันที่หนึ่งก็คือพยายามพยายามอย่าทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่เสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคต่อตา
เช่นอย่าไปจ้องแสงนานๆอย่าไปมองดวงอาทิตย์อย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเราเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงเป็นต้นว่าเป็นคนสายตาสั้นก็คอยตรวจหน่อยอันที่สองก็อย่าพยายามไปทำให้มีปัญหาในตาเป็นต้นว่าคนที่ใส่คอนแทคเลนส์
ค่ะ
ก็ต้องดูแลเรื่องของความสะอาด ตามที่เขามี
เลนส์ ค่ะ
คำแนะนำมาอย่างใกล้ชิดไม่ใช่ว่าประมาทเลินเล่อแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องติดเชื้อตามมา
ใส่นอนใส่หลับไม่สนใจ
ครับแล้วเพราะว่าโรคพวกนี้ถ้าเป็นไปแล้วเนี่ยการคืนเนี่ยมันจะยากมากเลย
ค่ะ ยากมาก
ดวงตาก็เหมือนกับเปรียบเหมือนแก้วตาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันแตกไปแล้วเนี่ยมันคืนยาก เวลาที่มันเสียหายนี่เสียหายเร็วเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าป้องกันดีที่สุดอย่าพยายามทำตัวเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง
ค่ะ อือฮึ
นะครับจากการที่เล่าให้ฟังแต่ต้นแล้ว
และประเภทชอบล้างตายิ่งล้างยิ่งสะอาดล้างทุกวันกรอกก๊อกก๊อกก๊อกดีไหมคะ
อันนี้ไม่แนะนำเลย
ไม่ดีนะคะ
เพราะว่าร่างกายเรามีน้ำตาที่ในช่วยในการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำลายเชื้อโรคอยู่แล้วแล้วก็ชะสิ่งสกปรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็น
อย่าไปเที่ยวนึกว่าการล้างตาทุกวันแล้วจะทำให้สะอาดขึ้น
ครับ
ไปทำให้ ระบบของร่างกายเสียเปล่าๆ
ครับ
และประเภทขยันหยอดตาล่ะคะ
ขยายหยอดตานี่ก็ไม่แนะนำถ้าไม่ใช่เป็นการภายใต้การดูแลของแพทย์เพราะว่ายาหยอดตาบางอย่างเป็นต้นว่ายาที่มีสเตียรอยด์ จะทำให้เกิดเรื่องของต้อหินแล้วทำให้เกิดตาบอดได้ในที่สุด
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปทำอะไรก็ตามที่จะเกิดความเสี่ยง
ครับ
แล้วก็พยายามรักษาสุขภาพโดยรวมให้ดีนะคะถ้าคุณไม่เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกรูมาตอยด์หรือเกาต์หรืออะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งโรคเบาหวานโอกาสที่ตาจะเสื่อมมันก็เป็นไปตามอายุไขก็อาจจะอยู่ได้นาน
นาน
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรมากเกินไปประเภทกลัวตาไม่สะอาดล้างตามากหยอดตาเป็นประจำอาจารย์ไม่แนะนำเลยและถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะอยากได้หนังสือเล่มนี้รอบรู้เรื่องดวงตาอาจารย์เขียนเอง
ครับ
นะคะก็สามารถที่จะเขียนจดหมายเข้ามาขอได้ค่ะสอดซองเปล่าจานหน้าซองของตัวคุณเองติดสแตมป์มาด้วยอันนี้คงต้องใช้มันหนักเหมือนกันนะคะขอสักแปดบาทก็แล้วกันนะคะส่งมาที่รายการคลินิกชาวบ้านค่ะศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะท่านนายแพทย์วิชัยประสาทฤทธาขอบคุณค่ะ
ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะช่วงหน้าสารคดีชุดบ้านสีขาวรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
เด็กที่มา บ้านเอื้อหทัยเนี่ยมีสองลักษณะนะคะ เด็กซึ่งมาตามคำสั่งศาลนะคะ โดยศาลสั่งคุมความประพฤติแล้วให้เข้ารับการบำบัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีกำหนดระยะเวลา สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี แตกต่างกับเด็กซึ่งผู้ปกครองร่วมมือให้เข้ารับการบำบัดเนี่ยจนกว่าตัวเองจะมีพฤติกรรมที่สามารถควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้ เราถึงจะให้กลับ
โปรแกรมที่เราใช้ก็คือชุมชนบำบัดนี่แหละแต่เราแบบเร่งรัด อันดับแรกเลยคือให้เขาสำนึกผิดก่อน จริงๆโปรแกรมสำนึกผิดนี่ใช้เวลาขั้นต่ำสามเดือนนะคะเพราะเราต้องให้เขามีเวลาคิดไตร่ตรองถึงสิ่งที่เขาทำเด็กๆเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทำไมผู้ใหญ่ไม่บอก หรือถ้าบอกแล้วก็ ว่าอย่าทำเขาก็ว่าเขาไม่ทำแล้วแต่ทำไมไม่เชื่อ หรือเขาทำเพราะว่าเพื่อนเพื่อนก็ทำคนอื่นก็ทำและยิ่งพอมาสู่ระบบสถานพินิจนี่เขามีความรู้สึกว่ากระบวนการต่างๆของศาลเนี่ยเหมือนลงโทษเขาแล้วอะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยสำนึกสำนึกผิดว่าเขาทำอะไรผิด โปรแกรมสำคัญที่สุดก็คือต้องให้เขาสำนึกผิด คนพอสำนึกผิดปั๊บเนี่ย เราก็ต้องบอกให้เปลี่ยนพฤติกรรม พอเขาสำนึกผิดเขาถึงจะเปลี่ยนพฤติกรรมพอเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องมีเวลาให้เขาคงพฤติกรรมที่ดีอยู่นะคะแต่ที่นี่เนื่องจากเด็กอยู่สั้น ก็ไอการคงที่ของพฤติกรรมที่ดีเนี่ย มันไม่ค่อยจะมี ก็ได้แค่สำนึกผิดแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมก็ออกจากศูนย์ละเพราะปัญหาตรงนี้ถึงกลับมาติดยาซ้ำหรือทำผิดซ้ำเยอะ เราเราต้องยอมรับว่าระดับ สติปัญญาหรือนึกทางคุณธรรมของเด็กมันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยจะจบโปรแกรมต้องปีหกเดือนเนี่ยนะมันไม่ใช่ทุกคนนี่คือมาตรฐานเด็กที่ระดับกลางแต่บางคนเด็กระดับที่ที่ไปได้เร็วเหมือนพวกบัวพ้นน้ำเงี้ย เขาก็จะแค่แปดหรือสิบ สองเดือนหนึ่งปีนะคะเขาก็เข้าสู่โปรแกรมกลับไปสู่สังคมได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะมากจะน้อย เราเป็นนักบำบัดเนี่ยเรามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าแค่เขาอยู่กับเราที่นี่ ไม่ใช้ยานะคะไม่ไปแพร่ระบาดให้คนอื่น เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ไม่ต้องกลัวจะเสียเวลา รอคิวคอยยา หรือค่าใช้จ่ายขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์สุขภาพอนามัยทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุข อโรคยาปรมาลาภา